เอ
โอ้เอครับ
เอกชัย ตายหนึ่ง
มีหมาเหรอกำลังดูมีสกายเหรอเอกชัย มีสกายเหรอฝั่งมัน
ไม่มีพี่
ตัดไปดูบีเลยตัด
อืม
พี่ได้ยินเสียงมิดว่ะตัด
ใช่
กล้อง
เฮ้ยเอวอแตกป่ะพี่ ไม่แตกนะ
ไม่มีไม่ไม่แตกไม่แตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเต็มไปหมดเลย
ผมถอย
มันไปอ้อมข้างหลังเลยพี่
สี่ตัวเลยเมื่อกี้เรดโดนโอ้โหสองตัวอยู่นี่ ให้สามเลย ระเบิดมาปลากินมด
ขึ้นขึ้นคาบี้ไปตัวนึง
อะไรวะน่ะ
ไม่ต้องมา เฮ้ยมึงมาไง
อุ้ยหน้ามิดหน้ามิด
Spike down mid.
โอ้โหถอยเลย
ถอยถอยถอย
ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะช่วยกันกดด้วย กดยังกดเลย double shock dart ใช้คุ้มจัดเลย
มันบอไว้อ่ะบีอ่ะ
One enemy
อุ้ยสวย เป็นไงเพราะผมปิดประตูมันเลยเลี้ยวไปหาพี่ พี่มาร์คเปิดกล้องพี่นั่นน่ะมาแล้วน่ะแม่พี่ตรงใต้กล้องพี่เลยน่ะ
อยู่แล้วตัวนึงเลน่าบีเม
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
Ten seconds left.
เอา spike อยู่เลยหน้าเฉย เอาเสกใน site พี่จบแล้ว
มีห้าสิบแปดอ่ะ
เออ สวยชาติ ออกไป mid อ่ะ
โอ้ mid เพียบเลย
อยู่อยู่เอ๊ะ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 
จริงเหรอ
ยิงทะลุไปยิงทะลุไป
ไม่หัวไม่จับเป้าหรือเป้าไม่จับหัว
เอ๊ะเด้งอยู่ใช่ไหม
เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่พี่เนี่ยที่เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
ตัวนึง
ที่เดียวกันเหรอ
เออเลน่าอยู่กลางเหมือนกัน แต่ระวัง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่
ระวังเนี้ยอืม
อ่าเป็นไง
เออ
Shock dart. Revealing area. Found them.
เลเซก
ไปละ
My ult is ready. Right. I am the hunter.
เอ้ยกลางตัวเอ้ยตัวนึงตัวนึงโอเมนนี่
One enemy remaining.
โอเมนอยู่นี่อยู่นี่กองกองกองออกแล้วออกแล้ว
ตายป่ะพี่
เลเซกมั้งเลเซกจอยสาม
เลน่า mid ครบแล้ว
เฮ้ยใครอยู่แคทบอลปะเนี่ยมีคนดูปะไม่มีนะ
เฮ้ยครบแล้วครบแล้วไปเลยไปเลย
อยู่นี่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 
Spike down. Attacker spawn.
อยู่นี่นี่
มีบาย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 
Flawless.
Scanning ahead.
ภาพเมื่อกี้อารมณ์เหมือนพี่ปิ้นกูอยากออกไปออกไปเล่นด้วยอะแต่ว่าโดนโดนแม่ห้าม คือคือทุกคน
แม่ขังไว้ในบ้านครับผมขอโทษทีครับแม่
พี่มาร์กอยู่นี่ทุกคนมานี่พี่กูกำลังยิงวออยู่
ทุบพี่มินเลย
ไอ้เหี้ยดิ้งตัวหนึ่ง
มันไปเล่นเมน
Shock dart.
Spike planted. One enemy remaining.
ตายแน่จิตสังจิตสัมผัส
โอ้ย
โอเมนยัง
อยู่แหละ
ผมโดรนให้
Take flight.
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอเมนวาร์ปอ่ะบีไปเลยพี่พี่รอเลยพี่รอเลย
Ten seconds left.
ไหนวะบี
เอ้า
บีจริงบีจริง
จอยบีด้วยปะ
ถอยบี
Scanning ahead.
เอ้า เอ้าอะไรอ่ะงงแล้วมันวาร์ปไปไหนอ่ะพี่
ไม่รู้
ใช่บี เด็กวิ่งเข้าเมนไป
เสก
Scanning ahead.
เด็ก
มันจะเข้าแล้วมันก็ไม่
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูใส่แล้วเพื่อนกูใส่แล้ว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยร้อยยี่สิบสี่ไม่ตาย
สวยอยู่ซ้ายตัวนึง
Spike down mid.
โอ้ย
โอ้ยช็อตตัวนึงนี่หนึ่งนี่หนึ่ง
One enemy remaining.
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้น
We all did our part.
เกิดอะไรขึ้นพี่ชายไป
เอเอเอ
Right here.
อุ้ยได้ปะอ๋อได้เลสสวยเลสหน้าอีกตัวนึงนะสองอีกสองตัว
ก็โผล่มาสิเอามาเร็ว reload ครับพลทหารพลทหารเอาไปนี่นะเฮ้ยผมเช็คตรงนี้ก่อนดีกว่าเคลียร์เคลียร์
One enemy remaining. Spike down B.
ไปเลย
Revealing area.
ขวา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 เออสวย
Scanning ahead.
สแกนกำลังไปครับ
ไปแล้วนะไวแล้วนะโอ้ยโดนระเบิดสวน
ยังไม่ทันเข้าเลยต้องฮิวหน่อยดิ
โอ๊ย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 
ยังไม่ทันเข้าเลยระเบิด
โอ้ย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 
Shot down.
สวยเลสคิวจอยบีเลน่าไม่เห็นเลน่ากลาง
เลน่ามิดครับ
ครบแล้ว
One enemy remaining.
พี่จอยอ๋อโอเค free kill แล้วพี่
โอเมนช็อต
เฮ้ยพี่มิ้นเข้าแล้วพี่พวกพี่ต้องเข้าแล้วพวกพี่ต้องเข้าแล้ว
โอ้ย
เลย
เข้าไม่ได้
โอ้โห
อ้าวถอยเลยเหรอ
อ๋อเมื่อกี้ไม่รู้จักควันให้
เข้าไม่ได้จริงโดน slow
พี่ติดกับดักอยู่
เออโดน slow
สโมกอยู่ผมไม่รู้
พี่พี่อย่ามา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  มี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  นี่ไงตายแล้วพี่ มาได้มาได้มาได้ อยู่ heaven อยู่ heaven ตัวหนึ่งอยู่ heaven ตัวหนึ่งเสียงกระโดดเสียงกระโดด
เธอไม่ไล่
One enemy remaining.
Heaven ตัวท้ายครับ
อยู่ด้วยกันนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีกันน้อยได้ว่ะ
ตายสัตว์
เสก wall ครับเสก wall
โอ้โห
เข้าเข้าเข้า B ได้ไหมแต่ A มีเลน่าตัวเดียวอ่ะ พี่พี่อย่ามา mid อย่ามา mid อย่ามา mid เลน่าอยู่
อุ้ย
ยิงไอ้โดมโดนมิน โคตรเหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าโผล่นะพี่
One enemy remaining.
อย่าโผล่ มามามาเลยพี่มามาเลย
มาไม่ได้ไปไม่ได้ เอ๊ะหาทางอื่น
ไม่ต้องหาแล้วพี่
เออมึงไม่ไปยืนมองเพื่อนงง
Today is not our day.
ยาว
ไม่อยู่ใกล้
ได้หนึ่งตัว อุ้ยขอโทษสามสิบเองอ่ะ อ่าเสกอยู่ในแรมครับผมเห็นแค่ตัวเดียวนะเสกเอ้ย Phoenix back site สวยพี่พี่โดโคตรแม่น สองตัว back site สองตัว back site ครบแล้ว
Enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
สวย พี่หลังไม่มีเลย อุ้ย อ่า
ๆขอเซ็ตสโมกแป๊บ
อ้าวลูกแก้วหายไปไหน
อ๋อเสกเก็บครับเสกเก็บ
อ๋ออ๋อ
โอ้ยไม่ทันว่ะ อยู่นี่อยู่ใกล้อยู่ห้องน้ำหน้าห้องน้ำตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
หลัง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 
อะไรอ่ะจ๊ะ
ไงอ่ะเซตหลังไงควายเซตหลังไอ้เหี้ยเซตหลังไปละ
มาห้องน้ำเหรอ
ไม่พี่มันเดิน
หลังบ้าน
เดินอย่างนี้เลยอ่ะ
เซตไว้
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยหกสิบ หกสิบหกสิบ กว่าเรา
น้อยหนามันทุกเม็ด
หนา หนาไม่หนากินเด้อ
I'll handle this.
โอ้ย อาจจะโม
Hookah เคลียร์ครับ Hookah เคลียร์ back site ตัวหนึ่ง back site ตัวหนึ่ง back site เคลียร์แล้ว
I'm back.
ขออนุญาตวางนะ
เฮ้ย โอ้ยโอโบ
ขอโทษพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยจังหวะพอดีเลย จะถึงอยู่แล้ว
Portal closed.
โอ้ยขอโทษว่ะ reload อยู่
ไอ้ควายรู้อีกรู้มาก
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
save ปืน save ปืนพี่ save ปืน
Time to jump.
ผมเก็บเสียงยับเลยตอนนี้
Lights up.
ปืนพี่
อุ้ยคุยเออ
เสกอยู่ A ครับ
เฮ้ย elbow ตัวหนึ่ง
ตาย
Someone's in defender spawn.
plant ได้ครับ plant ได้
You will not kill my ally.
เฮ้ยเหี้ยพลาดอุ้ยยังได้ว่ะ
Three.
Last player standing. Thirty seconds left.
เฮ้ย
One enemy remaining.
My ult is ready.
ขวา
ขวาขวาตรงกระจกอ่ะ
ฮะ
สวย
Do I get a prize for that or what?
กระจก
อีที่ตรงกระจกไหนพี่เดี๋ยวก่อน
A A ห้องน้ำหนึ่งสองห้องน้ำสองโอ้ยร้อยสี่เจ็ดห้องน้ำอีกสองเจ็ดโลครับ
โอ้โหร้อยสามสี่
ไอ้ยา
อุ้ย
บนตัวหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยละ
Spike down A.
ถอยไม่ได้
มีปืนพี่อยู่ แต่ไม่รู้ตรงไหนพี่เอ็ม
One enemy remaining.
สวย
โอ้ย
อุ้ยสวย
เออเพิ่งกดเหรอ
ใช่พี่
อยากให้เห็นมากเลย
ไม่เห็นเลยเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูในยูทูบ
Reloading.
เจ็ดมาว่ะ
อุ้ยหลบไม่ทันกำลังจะพุ่งแล้วเสียดายจัง เปลี่ยนที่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 
ถอยก่อน
สวย
Last player standing.
แม่งเลยสายใกล้ ลงมาแล้ว เอ้าโอ้คือจอยมิด
One enemy remaining.
ไม่ตอง
สวย
เฮ้ยโทษ
อุ้ยได้สองตัวโอเค L L L
Spike down A. One enemy remaining.
You think you can kill me?
หุ้ย
มาหาย
โอ้โห
แย่แล้วแย่แล้ว
กดผิดว่ะเมื่อกี้ ตกใจเลย
Shadows traveling.
เนตตัวหนึ่งเนตเนตโอเคแล้วครับโอเคแล้ว
Shadows traveling.
One enemy remaining.
พรสวรรค์
อ้าว
สวย
ดี
The spike is defused. Spike planted.
Here.
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยพี่เนี่ยเดินมาเลยสองตัวเลยสองตัวในสโมกผมตัวหนึง
ดิงดิงดิง เค โอ
One enemy remaining.
อย่าตายนะเพื่อน
Last player standing.
เออ สวย อย่าพลาดแล้วกัน
อ่า fake fake
เดินอยู่เดินอยู่
fake fake
Shadows traveling.
<laughs> สวย ขวาเจ็ดอุ้ยที่เดิมเนี่ย
เอ้าไม่ตัว
กลางปะ
ดีเลย
หลับตาที่ไม่ภาพแล้ว
ตก
โอ้ย
ไปเถอะจะอ้อหว่า
Gone.
อุ้ย
Go.
อุ้ยโทษครับหกสิบห้าหกสิบห้าสวยอ้าวมันเอาออฟเหรอ สวยพี่
เฮ้ย
Thrifty.
โอ้โห
โอ้ย
Attackers win.